มือถือฝากแต่ปากบอกว่ารักเธอ เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ มือถือฝากแต่ปากถือฝิ่น อยู่ดีๆไปบอกว่ารักเธอ มือถือฝากแต่อยากไปหวดหน้าเขา อยากจะบอกเขาไปว่าอย่ามายุ่งกับแฟนกู แต่อีกทีก็รู้ ว่าเขาไม่ใช่แฟนเรา ฮึ จดมาต้องเยอะ
ก็คงบอกไปเลยว่า ฝากคุณครับฝากฝาก ฝากฝาก ฝากไว้นะครับเพลงมือถือฝาก
จดมาต้องเยอะกูลองได้แค่นี
อ่ะ
้
บอกปิดเลยบอกปิดเลย
เนื้อเพลงหายมันหายไปไหนก็ไม่รู้
บอกบอกปิดเลยจบแล้วนะครับสำหรับเพลงมือถือฝากฝากถือ
จบแล้วครับ เพลงมือถือฝากฝากถือศีล
นี่ครับอันนี้อันนี้นะครับอันนี้นะครับโอเค
อันนี้